เพจซุปเปอร์ช็อปขายดีเกมบริการขายรหัส Free Fire ราคาถูกเริ่มต้นที่หลักร้อยบาทเท่านั้น รับซื้อ ไอ ดี Free Fire รับไม่อั้นรับทุกแบบพร้อมจบราคาสวยๆ เพจซุปเปอร์ไคช็อปสาขาสองรับฝากขาย ไอ ดี Free Fire ค่าฝากเพียง ยี่สิบ บาทเท่านั้น เพจจริงต้องมีผู้ติดตาม เจ็ดหมื่น กว่าคนขึ้นไปเพจจริงไม่โกงแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพจจริงยังมีกิจกรรมแจก ไอ ดี Free Fire ทุกสัปดาห์ด้วยนะครับลิงก์เพจอยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับผม ก็ต้องขอกราบสวัสดีสวัสดีน้องๆเด็กไทยทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับพี่แล้วเช่นเคยนะครับผมช่อง brees Channel นั่นเองครับก็วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Garena Free Fire Thailand นั่นเองนะครับในส่วนคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ตามปกคลิปเลยนะครับพี่ก็ได้ไปดูในส่วน stream ไลฟ์สด gm มาเมื่อคืนนะครับพี่ก็ส่งดาวไปถามด้วยนะครับแล้วก็มีน้องๆหลายคนยังสงสัยอยู่นะครับสำหรับเรื่องชุดเรดไลท์นั่นเองนะครับสรุปว่าจะมาวันไหนช่วงเวลาไหนนั่นเองนะครับบางคนก็เห็นใน TikTok ว่าอ่ามีคนเอาไปลงนะครับว่าจะมาวันนี้วันนี้วันนี้วันที่ยี่สิบแปดวันนี้นะครับแต่ก็ตอนนี้ยังไม่เห็นมานั่นแหละเดี๋ยวพี่จะมาอธิบายในส่วนคลิปนี้เนี่ยว่ามาวันไหนกันแน่นะแล้วก็ gm ตอบว่าอะไรกันแน่นั่นเองนะครับวันนี้มีคำตอบแน่นอนนะครับใครอยากรู้แล้วก็อย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบกันด้วยนะครับเดี๋ยวจะไม่เข้าใจนะครับเดี๋ยวจะเข้าใจผิดอีกนะครับผมมาเดี๋ยวพี่จะทำให้เข้าใจทุกอย่างเลยนะครับผมมาโอเคนะครับเดี๋ยวก่อนอื่นเลยเดี๋ยวพี่จะพาไปดูใน stream gm เลยละกันนะครับผมที่ gm stream ไว้เมื่อคืนนั่นเองนะครับนี่ gm stream เมื่อ สิบเจ็ด ชั่วโมงที่แล้วนะครับเมื่อวานนะครับหนึ่งทุ่มที่ผ่านมานั่นเองนะครับผมพี่ก็ได้กอไปนาทีที่ อ่ะฮะถ้าใครอยากดูอยากฟังนะครับให้กอไปนาทีที่อ่าสิบสองนะครับนาทีที่ สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ นั่นเองนะครับผมอ่ะเดี๋ยวพี่จะเปิดให้ฟังนะครับเดี๋ยวพี่จะเปิดให้ฟังบางส่วนบางช่วงบางตอนนะครับที่มีน้องๆบางคนเนี่ยส่งดาวไปถามนะครับ gm น่าจะทนไม่ไหวเลยตอบออกมานะครับมาเดี๋ยวพี่จะพาฟังกันย้ำว่านาทีที่สิบสองนะครับเป็นต้นไปนะฟังครับผม
คุณสามห้าดาวครับ ไม่ลงคลิป YouTube อะครับพรุ่งนี้ไม่มีอะไรเข้าครับเลยไม่ไม่มีอะไรลง เดือนอะไรไม่มาหรอใครบอกว่ามาใครบอกว่าไม่มาครับ แล้วบอกว่ามาช่วง Garena World แล้วนี่ Garena World ยังยัง
อ่าก็คือ gm บอกว่าจะมาช่วง Garena World นะครับแต่ตอนนี้ Garena World อย่างก็อย่างนั่นเองนะครับอ่าเดี๋ยวพี่ให้ฟังใหม่อีกรอบนะสำหรับคนที่แบบ ยังฟังไม่ชัดนะครับผมมา
บอกว่ามาช่วง Garena World แล้วนี่
เนี่ย
Garena World ยัง
อ่าเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่นาทีที่สิบสอง
ขอบคุณ
สิบสองสักสิบสิบสิบสองสิบวิไป
บอกว่ามาช่วง Garena World แล้วนี่ Garena World ยังยัง
อืม ใครอยากฟังก็คือฟังตั้งแต่นาทีนาทีที่สิบสองเป็นต้นไปนะครับคือจะ ฟังส่วนนี้เข้าใจนั่นเองนะครับ GM เขาบอกว่าจะมาช่วง Garena World นั่นเองนะครับผมทีเนี้ยเดี๋ยวพี่จะมาขยายความนะครับว่าช่วง Garena World เนี่ยช่วงไหนนั่นเองนะครับช่วง Garena World ก็คือช่วงวันที่อ่ะเดี๋ยวพี่เปิดให้ดูเลยแล้วกันนะครับในส่วนตรงนี้มันจะมาในส่วนเอ่อตรงนี้ไงนะครับอ่ะนี่นะครับ Garena World นะครับเป็นกิจกรรมกิจกรรม Garena World คือวันที่สองนะครับวันที่สองและสามเมษายนนั่นเองนะครับนี่เห็นปะนะครับผมพร้อมกับกิจกรรม Pro League ซีซั่นหกนั่นเองนะครับจะมาพร้อมกันเลยนะครับกับกิจกรรม Garena World นั่นเองนะครับส่วนกิจกรรม Garena World เนี่ยก็น่าจะขายแบบออนไลน์นั่นเองนะอันนี้พี่ไม่แน่ใจว่าจะขายในรูปแบบไหนน่าจะเข้ากิจกรรมมาวันที่ไม่สองก็สามนะครับเพราะว่าเขาบอกว่าเกมเขาบอกว่าในส่วนในมาในช่วงกิจกรรม Garena World นั่นเองนะครับผมอ่าให้พี่เดายังไงก็มาในช่วงในช่วงกิจกรรม สองถึงสาม เมษายนแน่นอนนะครับเพราะว่ากิจกรรม Garena World เนี่ยวันวันที่สองและสามเมษายนนะครับจัดพร้อมกับ กิจกรรมนะครับการแข่งขัน Pro League ซีซั่นหกนั่นเองนะครับรอบนะครับผมรอบ Grand Final นั่นเองนะครับนี่เห็นปะนะครับผมใช่ป่าวะใช่รอบ Grand Final ป่าวะ <laughs> ใช่ใช่ใช่นี่นะครับผมนี่รอบ Grand Final นะครับผมนะส่วน Free Fire World Series เนี่ยจะจัดขึ้นเดือนพฤษภาคมนั่นเองรอกันได้เลยนะครับอีกนานอีกนานนะครับผมไม่ถึงง่ายนะครับผมอีกนานนะแต่ว่าต้องแข่งขันก็คือการแข่งขัน Pro League ซีซั่นหกกันก่อนนะครับสำหรับรอบ Grand Final นะครับจัดขึ้นพร้อมกับนะครับ Garena World นั่นเองนะครับสำหรับใครที่ไม่เข้าใจนะครับส่วนข้อมูลปีก่อนๆเนี่ยนะครับอันนี้พี่ก็นำมาจาก เพจ Garena Free Fire Thailand เลยนะครับเมื่อปี สองพันสิบแปด นะครับก็คือเขาจัดนะครับ Free Fire เปิดตัวแฟชั่นใหม่นะครับ Red Light พร้อม จำหน่ายครั้งแรกราคาสุดพิเศษในงาน Garena World นั่นเองอันนี้ก็คือจะ ขายเป็นโค้ดในหน้างานนะครับผมหน้ากิจกรรมในหน้างานนั่นเองนะครับเห็นไหมเนี่ยนะครับเปิดจำหน่ายชุดไอเทม Red Light Collection ใหม่ล่าสุดภายในงานนั่นเองนะครับก็จะเป็นการซื้อไอเทมนะครับตามที่พี่ขีดแดงไว้เห็นไหม ซื้อไอเทมโค้ดนั่นเองนะครับผมรายละเอียดก็ตามนี้เลยนะครับผมนี่นะครับน้องๆจะได้เข้าใจนะครับผมส่วนชุดก็ประมาณนี้แหละนะครับผมอันนี้ก็คือของ ปีที่แล้วนะครับหกสี่เห็นไหมเดือนมีนาคมนะครับปีที่แล้วเนี่ยมาวันที่ยี่สิบแปดนะครับแต่ปีนี้เนี่ยก็คือมาจะมาในส่วน กิจกรรม World Series เอ้ยไม่ใช่ World Series นะครับเป็นกิจกรรม Garena World นั่นเองนะครับเห็นไหมเนี่ยนะครับน้องๆหลายคนเนี่ยเข้าใจผิดว่านะครับมาวันที่ยี่สิบแปดก็คือวันนี้นะครับบางคนก็รอตั้งแต่สี่โมงสามโมงนะครับผมก็คือมันไม่ใช่นะครับผมอ่ามันไม่ใช่ก็คือแต่ละปีเนี่ยจะมาไม่เหมือนกันนะครับส่วนปีนี้เนี่ยก็เหมือนในไลฟ์สดที่เจมส์สตรีมบอกเมื่อกี้นะที่พี่กอให้ดูนาทีที่สิบสองเป็นต้นไปนะคือเขาบอกว่าจะมาในช่วง Garena World นั่นเองนะครับมาเดี๋ยวพี่ขอฟังอีกรอบแล้วกันนะครับนาทีที่สิบ สิบสอง อ่าสิบ สิบสองปั๊บปั๊บอ่ะโอเคฟังแต่นี้เลยแล้วกัน
เอ่อน้องแอมยอมมิขอบคุณสามห้าดาวครับ
สิบ
ไม่ลงคลิป YouTube อะครับพรุ่งนี้ไม่มีอะไรเข้าครับก็เลยไม่ไม่มีอะไรลง
สิบสองประมาณสิบวิสิบสองนาทีที่สิบวิ
เรื่องอะไรไม่มาเหรอใครบอกว่ามาใครบอกว่าไม่มาครับ จะบอกว่ามาช่วง Garena World อันนี้ Garena World ยังยัง
ประมาณนี้นะครับผมอ่าเขาบอกว่าจะมาช่วง Garena World นะครับแล้วก็ตอนนี้ Garena World หรือยังเกมก็บอกว่ายังนั่นเองนะครับก็คือสรุปได้ว่าจะมาช่วง Garena World นั่นเองนะครับยังไงก็มาแน่นอนนะครับสำหรับชุดเล็กไลท์นั่นเองนะครับเตรียมเพชรรอได้เลยนะครับไม่เกิน หนึ่งพัน เพชรแน่นอนนะครับย้ำว่าไม่เกิน หนึ่งพัน เพชรแน่นอนนะครับสำหรับแพ็คชุดนี้ก็คือซื้อเลยนะครับผมในราคาเก้าร้อยได้จะเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเพชรตามรูปนี้แหละเนี่ยนะครับแล้วก็ได้ทั้งแพ็คทั้งชายและหญิงนะครับชุดแขนสั้นแขนยาวนะครับผมตามรูปนี้เลยนะครับนี่ย้ำว่าได้ถาวรเลยนะครับผมเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเพชรเนี่ยนะครับตามนี้เลยนะครับสำหรับใครที่สงสัยอยู่นะครับวันนี้พี่ก็นำบางช่วงตอนที่ gm stream นะครับมา เปิดให้ฟังกันนะครับจะได้เข้าใจกันนะครับจะได้ไม่ไปหลงเชื่ออะไรผิดๆนะครับย้ำว่าวันที่ยี่สิบแปดวันนี้นะครับไม่มีนะครับไม่มานะครับผมอ่าใครไปดูในร้านค้าก็ได้นะครับไม่มีไม่มาแน่นอนนะครับผมนะบอกไว้เลยนะครับไม่มีไม่มาแน่นอนนะครับเพราะว่า gm ยังไม่ออกมารีวิวนั่นเองนะครับแต่หลุดมาใน stream ก็คือวันที่นะครับผมน่าจะวันที่สองที่สามนะครับในส่วนกิจกรรม Garena World นั่นเองนะครับยังไงก็ต้องมากิจกรรม Garena World นะเพราะว่าแกบอกว่ามาช่วงกิจกรรม Garena World นั่นเองนะครับรอกันได้เลยนะครับเตรียมเพชรบอกเลยว่าเตรียมเพชรไว้ได้เลยนะครับผม หนึ่งพัน เพชรเนี่ยเตรียมไว้ได้เลยนะครับ หนึ่งพัน เพชรก็ตีเป็นเงินเท่าไหร่นะ หนึ่งพัน เพชรก็ตีเป็นเงินสามร้อยนะครับเกือบสี่ร้อยบาทนะครับสามร้อยเจ็ดสิบสามบาทนะครับนี่ หนึ่งพัน เพชรเห็นปะนะครับผมนะอ่าพี่แนะนำนะครับใครไม่อยากเพชรติดลบนะครับให้เติมนี่แหละผ่านตัวเกมไปเลยเนี่ยนะครับก็เอาบัญชีเนี่ยเชื่อมกับ บัตรต่างๆได้เลยนะครับนี่หรือว่าจะสแกนเป็นยังไงอะสแกนเหมือนพี่ทำอะนะครับสแกนเป็นโอนธนาคารนะครับสแกนเป็นพร้อมเพย์ก็จ่ายได้เลยนะครับแค่นี้เองนะครับโอเคเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรมากมายนะครับก็ยังกิจกรรมก็ยังไม่มีอะไรอัปเดตมาเดี๋ยวถ้ากิจกรรมอะไรอัปเดตมาเดี๋ยวพี่จะรีบมาอัปเดตเลยนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้านะครับสำหรับคลิปนี้มีความคิดเห็นยังไงอย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะครับผมสวัสดีครับ